อ่ะดึงตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ครับ รถมันจมที่จม มูล เอาดึง มาบังกล้องคือหายหายอีกแล้ว ไปไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วไป
พอแล้วพอแล้ว สวัสดี
โอเค โรถจ่อยเลย เอาเลยเอาเลย
มาดู แมนยูเหนื่อยครับวันนี้ แมนยูเหนื่อย แมนยูพักผ่อน เออเอาเอาลูกไป ตอนนี้จะมาดึงแมนยู
หนักหน้าแล้วครับหนักหน้าแล้ว
หนักหน้ากว่าศิลาหาบนุ่นแล้วครับ
ข้างหน้าคือโบกไหมเนาะ
หน้ากับผม เฮ้ยมาเนื้อกันเลยนะมัน
เอาเอาคันนี้ก่อน ซื้อเจอ
โอ้ตามหางถอยก่อน
ซื้อเจอซื้อเจอมันนี่
แล้วตามหางตามหางกันตามหางกัน
โอ้ยยังมันแถมีแถรถบ่ ขึ้นมาดึงเอา
มันหน้ากับผม
ข้างหน้าก็บอกว่าข้างหน้าเนาะ
หนักหน้าเลย หนักหน้าแล้วครับ
ยืนสิเลย
หน้าไหนก็
ทุกคนถอยถอยถอยยกตรงปูนเลย ฮะ เฮ้ยได้จะวิ่งนี่บ่เอออย่าได้ห้าปีได้ ปืนบ้านเดี๋ยวบ่เอาปืนก็เดี๋ยวปืนอ่ะปืนเลย ตาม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 พันหลังเลย
เอาขึ้นหลังบ่
เออตามพูดหลังไปพูดเลยเอาขั้นตัวดึง
ถอยหลังครับ
ตามถอยหลังเลยเขาเกียร์ร้อยท็อปเกียร์ร้อย ก็จะร้อยหลังวิขั้นนี้ไปได้แล้ว
กันลึกกันลึกเรียกกันลึก กันลึกเรียกกันลึก
เย็บเย็บหรือถอยถอยเลย
ก็ขึ้นตรงนี้น่ะ
เย็บเย็บเย็บหรือถอยน่ะ เย็บกันลึกกันลึกกันลึกย่าย่าย่ากันลึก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 น่ะ
เรียกกันลึก
เย็บกันลึกนั่น
กันลึก
เออถอยไปแล้วเก่งเล่นมือได้ไปเลย เล่นมือเล่นมือถอย
ไปเลย
เป็นเร็วเลย มากเลย ไปหน้าป่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ได้เอาเรื่อง
คนเด้ คนชีวิตเด้
ไป พอแล้วนะพ่อได้แล้วไปเลย ไปเลย โซ่ตึงไว้ท่าตึงโซ่ไว้ตึงโซ่ไว้
อ๋อไปลงลงเจ้าลงอีเด้เด้เด้
ไป พอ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  โยกเอาเด้อพอโยกกันไว้
ลงอยู่ ไปหน้าดิ ลงแล้วตอนนี้ ขนาดลงทั้งสี่ล้อเลย
บอก
มันเอาเลยโตแล้วตามปาน ล้อตกนะมันอย่างนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยไปเลย ไป ไปเลย ไป ไป
ขนาดมันจะลงได้
เดี๋ยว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 
โซ่กันโซ่โซ่กันไหนโซ่กัน
โซ่กันปุ๊บกำลังมันปืนมันไปโดนน้ำพัดแค่นี้โดนน้ำได้ โซ่กันมันน้ำขึ้น
ไหนโซ่กัน
อ้าว
โอ้ยอย่าเด้พักเด้ รถพักมาดิพร้อมพร้อม พร้อม แถวนี้มันจะมีหน้าพ่อได้นะระวังเลย เออหน้าพ่อ
ไว้นี่บอก ติดแถวนี้เลย พวกข้ามความ โอ้สักโอ้ได้หรอก
โอ้เล่นเลย ถ้าจะดึงหรอ
เอาดึงดึงเละเออนะ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้ยตัวมันดึง เฮ้อเฮ้ยตัวมันดึงกันนะ
โอ้
อยู่แถวเลย
เออเดี๋ยว
อย่าขึ้นอย่าขึ้น มันรถมันมันหื้อกันหน้าแล้วเดี๋ยวนี้นะ
จะขึ้นจะขึ้นจะห้ามมาพี่เดี๋ยวนี้
จะห้ามมันห้ามไม่ได้มันบืนมันนักก็เข้าได้เพราะขั้นหน้ามาละแล้ว เอาขั้นตัวมาดึงมันขึ้นไปก้อนแล้วเอาขั้นไปดึงเอาดึงขั้นนี้
มันมีพื้นขั้นเดียวดึงให้ดึงพื้น
เออจะขึ้นอยู่ได้
นะ ก็เอาคันนี้มันขึ้นก็มันยังไม่ส่งแห้งดีดีดีไปปุ๊บแล้วก็ดึงของกูนะไปแลบลงอยู่เรา
เนี่ยมันจมมีได้คันนี้
ก็เนาะ น่าจะดูตา เออจะขึ้นเออขึ้น น้ำไม่ได้เลย ผมหลงเลย มาด้วยมาด้วย ดึงได้แต่น้ำดึงก็จ่อเอาดึงแทง ดึง
ก็ไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยว
ไปเลยจะไปนะจะไปนะ หักเอาพี่หักเอาขวาดิ หักเอาขวาพี่ เออ ดูบ่อยนะ
แล้วลงลงมาเลยลงมาเลยลงนี่ละลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยลงหันละ
ห้อยไอ้มาหัน
ลงหันลงมาเลยตรงมาเลย
มันมีจบแล้วมันจบมันยังโมนหลายขั้น
สามพันไม่หายเคยไปเคยเจ้า
แต่มันน้อยได้งูน้อยได้
น้อยอะพอดีเผา
ไว้ พุ่มเอามาไว้
แต่เที่ยวขึ้นไปซื้อจะเอ๊ะอยู่แล้วจะไว้เอาไว้อยู่แล้วละเออแต่เขาก็เอามาก็เขากองเลี้ยงกองเลี้ยงไหวอยู่ป่ะ
เลี้ยงหัวมาหาเลยล่ะ
มีนะเฮาเอ็ดเวอยู่ได้น่ะยามนี่มันเอ็ดมีได้
ราคาได้
ฮะ โอ้ย พื้นก็มีพอพันดอก
มาเลยมาเลย
ความคือคือเราก็แต่มันน้อยอยู่ได้ตัวนี้ก็
ตัวมาเลย มาดึงขั้นนี้ก็นะนั้นและขั้นนั้น
ห้าแพะอยู่ใหญ่ใหญ่ก็เบ้บ่
ฮะเฮ้ยเบบ่
เออใหญ่ก็เบ้บ่
กระเบอะไรแพงก็เดี๋ยว
มันจักแล้วมันสูสีเดียว
เบตัวร้อยหนึ่งของหาย
พัน
โอ้ยเอาไป
ฮะ
โอ้ย
ตัวร้อยอะไรของมือ
พัน พันหรือหมื่น
แปดสิบบาทร้อยของมือหายละเบนะ
มีหนาแพะ มีเมนเบอย่ามาหาเลยแพะแพะแพะ วันนี้พามาดูรถจมครับนะบ่เหงา
รถติดลมหรือรถจม
เออรถติดลม
เออตัวรถจมตัว ต้องเสียมันจม
นี่แมนยูเห็นไหมแมนยู แมนแมนยูจม นี่ครับแมนยู <laughs> วันนี้แมนยูลง แล้วจะเอามาดึงแต่ว่าไอ้คันนี้มาดึงครับสองคัน ติดมาเลย ตอนนี้มีมาอีกคันครับ มาแล้ว นิวฮอลแลนด์
ตัวดังมาเลยลงดูนะ ลงมาได้หลายขั้นอยู่
ยังไม่ยังไม่หลาย
ไม่ใช่ลูกให้ทับให้ทับอยู่
นี่ครับสามคัน และ และคันที่มาดึง นี่ นิวฮอลแลนด์ เอาหาตั้งกล้องกันดิ หาตั้งกล้องอยู่หันบ่
อ๋อปั๊มนอนสามคืนแล้วปั๊มนะ นอนทงนะ
เห็นไหม
น้อยเหรอ
มันมีแล้ว
รถคันนี้นอนทงสามคืนเลยนะ
จมบ่
ไม้ เอารถน้อยดึงมีที่หืนได้
เอ๊ะแล้วหืนทำไมอ่ะ
ปอดสองเท่าไปแล้วมาดึง
โอ้ วิโดวิโดหาตาตาไปดึง
มันไก่ฝั่งโน้น
โอ้ตาตาซอยอยู่
แล้วเอฟแล้วไปดึงรถปอดสองเท่า
เดี๋ยวอยู่ ดึงแล้วขึ้นมาเนี่ย
หืนเหรอเว้ยอันนี้หืนล่ะ
ยกยกเผายกอันนี้เฮ้ยครับเออโอ้ไปแล้วนะ หิบ้าหิบ้า
หืนล่ะ
ที่บ้านเนาะ
เออ โอ้ยเอ๊ะ
เออเย็บโซ่เย็บโซ่ละ โอ้ยขี้ตื้อ
เห็นรถใหญ่มาเอ็นหัวหืนล่ะ
เดี๋ยวมันไม่ใช่ไปขึ้นกันเอานะขึ้นลงมาขันนั่นน่ะ โอ้ยมันขี้ยานโพดขี้ยานโพดขี้ยานโพด
เออนี่ โอ้ยใครตัดทาง
มันขี้ยานโพดบังพระเจ้าก็ไปบายของพระเจ้าก่อนมันละหึนบ่
เออ
โอ้มันแข็งบ่มันแข็งมันมั่ง
โทษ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 
ฮะมันมั่งไปน้ำบ่
โทษโทษโทษ เอาเร็วเร็วไปไป ยังปั้นอยู่ โอ้ย นี่คนนี้ มันตกมือทางทางการให้ลูก เขาจะกินเหล้าเหรอ นะ การให้ลูกลงเฟซ เพื่อการให้ลูก
ยูทูบ ยูทูบ
ตั้งลำตั้งลำมาตั้งลำมา โตโตนี่นะ มาสามคูณสามมาสี่ เพราะมันหงาย
เอาดึงดึงต้น
มันหงายเราเขาเวลา เขาไปแล้วเขาเขาเวลา ว่าคือคือ
เอาเอ็นเบิ่งแล้วรอบแรกนะรถเฮง
ไม่ได้ตัวพี่มั้ง
รอบละสองคัน
ดูตัวพี่โทรหา
น้อยสอง
มาเขาโทรมาท็อป สามโทรหาสาม เขาคนละบ้านเขาให้นี่คนละบ้าน
คนเขาไปลงที่ได้ของเขา
เอาไปได้นะโก้
ยับยับมาเจนี่เลยบ่ ยับมาดีมาเจนี่ มันรอบตัว
อะไรไม่ละค่ะทุกคน โอ้โห สองมาโอ้ย
สองมา มาอย่างโม้มาเดี๋ยวหลายคน
ดู พื้นเส้นตกให้คนคนคนไปมัน
น้ำ
ขณะตั้งตรง เข้ากับข้าง
มาเจอนะเลย เลยใช่ เออแต่คือรถโอยมันน้อยเลยที่ตกน้อยเลย น้อยเว้ย น้อย
คนบอกว่าน้อย
น้อยซื้อตัวงานนั้นนะถึงนะ
น้อยสองโค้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 ง
ความลม มาเตือนพี่เลยนะแล้วมาเตือนไทยเลย
น้อย
โอ้แล้ว ขอได้
เออ
เขาบอกว่าอยู่
โอ้กระดาษที่โอ้ลืม
ในรถเองรถมาเดี๋ยวเขาเขาโค้ง
เนี่ยก็เจอ
ได้เส้นนี้ก็สู้เขาละเออ เออ
เดี๋ยวนะ เออได้เออได้เออติ๊กมีงอตายไปว่าบาปของเธอ อ่าแล้วลงเลย
โอ้ล่มนี่ก็ล่มนี่ ล่มอย่างนี้
ตามเลย นี่ลงทางเดียววนตรงเลย
ล่มได้หมด
ไม่เดินเดินได้ไม่เข้าได้ข้องขาเลย
ต้องต้องต้อง
ต้องเดินที่ไหน
ล่มได้หมด
เข้าได้
หน้าร้านกัน
โอ้ยอะไร แล้วครับก็เป็นเจ้าอยู่
โอ้โหเขาลงมาแล้วแม่คุณ
น่าจะเถอะเดี๋ยวแล้วนะเป็นละ เป็นเถอะเดี๋ยวแล้ว
ปลาใช่ไหม
มัน
ปลา
มันไปใจพวกนี้เหรอ เออ มาครับเอาไปเถอะเดี๋ยวไปเลย
ไม่ต้องมาโต รถฮะ
สลิงสลิงเออสลิงพนาน
ยาว
ซื้อเป็นยาโคตร
อืม
พนะโบเมื่อไหร่ ได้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 งวดได้ละ
ฮะ
ได้เอาเส้นเส้นไป เมื่อปั๊มยังโดนอ่ะฮะ
เออพอ
พอไหม
ลงโลได้เอามา
อ่ะ
ถ้ามันลงโล
พอจะหางนี่
ราคาเดี๋ยวตามครับ
เป็นเถอะยาวโว้ เรื่องนะนี่เด็ดหนึ่งด้วย
สองขั้นนี้ดึงหมูขั้นหนึ่งหมู ขณะโง่ลงค่านะ
คันหน้าผมนี่
เขาลงเสื้อค่าขั้น
ปั๊มปั๊มปั๊ม โซ่ยาวว่า
เติม
โซ่ยาวรับโซ่ก่อนนี้
สองขั้นมาถึงนี่นะเออดึงต่อเดียวไปอ่ะ
ต่อเดียว
เอาขั้นนี้ถึงขั้นนี้
เอาโล่ต้องโล่โล่ขึ้นเลย
เออไป
ไม่พอแล้วอันนี้
อันนี้เกลียวเลยคันนี้เกลียวเลยคันนี้เลย ให้ถึงก่อน
ตรงกลางหรือ คือมันโมน นะตั้งกองอยู่ ที่ยากแล้วของไทยที่ดึงเสื้อผ้าทาง
ได้หรอก
ไปดูว่าจะได้
มันจะไปอยู่ถึงประมาณอยู่นะ
ไป ไป ไป
ผ่านรถไฟ
ลงนี่ข้างนี้เข้า ที่หัวข้อนี้ไม่ได้
คันหน้ากูรอห้าพายุเฮา ข้ามไปข้ามมามุ้ยตุย
หน้าฟ้าเด้อหน้าเบอร์หน้ามา
โอ้ยวิ่งมาเลย
ย่ามาถึงลูก
<laughs>
โอ้ยจบแล้วหมด
ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว แถวหน้ารอบเดียวนั่น
ร่มมันร่ม
เรื่องนี้ซื้อปีติดรถอยู่
ไปเรื่องนี้
ปีติดรถ แม่มันจมดินขึ้น
ฮะ
แม่มาเอาหมูกับดินมาเอานะ
นี่นี่นี่จบแล้วแกนี่
มานั่งตรงนี้
ออกค้างออกค้าง เออนี่เป็นคณะจมคณะ
แกนี่แกนี่
หัวหน้าที่เดิมรถน้อยเลย
อะไรฮะ
นี่หัวหน้ามันปั้นโซ่อยู่ รถน้อยเนาะ
ดินขึ้น
โจโจไม่ได้
แม่มาเอาหมูกับดินมานะ เจ้าเลยหัวกันหน้าดินได้ ไม่ได้ไอ้เดี๋ยวปั๊ม
ลงแล้ว
ไอ้เงินซื้อปีติดรถ
ไหวนั้นแล้วสบาย
เอาปั๊มเพลงเอาไว้ได้แกย่างแน่แกเพลงอ่ะ
ผมจะไปดึงรถเขาอยู่
โอ้
อยู่วัดโป้ง
ถ้าเขาอยู่แล้ว
ครับครับ
โคตรจม
ล้างก่อน เจ้าเจ้าไง
เจ้าไงนะ
โอ้ยเราเลยบอกโอ้ยเราบอกว่าเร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 าตามเธอนะ ไม่มาได้เลย ยาก
ไหน